เมื่อวานก็หมาเต็มนี้
สวัสดีค่ะ เข้าป่าหาเห็ดกับพวกเรา วันนี้เรามาสามคนนะคะ กับตากล้องกับชบากับนายพันบอย นี่ป่าหมานของเราเมื่อวาน วันนี้เราจะมานำมั่นอีก ไปเข้าไปกันเลย นี่พามาเก็บเห็ดจ้า นี่เด้อ นี่ดอกงามๆเลย นี่ แล้วก็นี่ค่ะ นี่เบิ่งดอกกำลังแบบกำลังแกงเลยอะนี่ดำดอกหนึ่งเออยุงหลายหลายพี่น้อง นี่ แล้วก็พี่ดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่งเอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่อีกดอกหนึ่งนี่ นี่ดอกหนึ่งปล่อยมันไว้ให้คนอื่นเขา พี่อีก นี่ แล้วก็นี่โอ้ยเบิ่งกำลังงามเลย แบบกำลังจีจีเลยเบิ่งกำลังงามเลยนี่เบิ่งเห็ดมีแต่ดอกงามๆเลยเอ้ยเบิ่งคุณคุณเอ้ยคุณคุณเด้อพี่เอ้ยพี่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆเลยค่ะพูดอีกนี่อีกดอกนึงนี่กำลังงามเลยบอนี่นี่นี่กำลังแกงเลย ดอกม่วงๆเลยไอ้กินข้าวเมื่อยแห้ง <laughs> กินข้าวกับปลาแดกหวังเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้องมาเด้อกินข้าวมาเด้อพี่น้องไปเฮ็ดกินข้าวเด้อ <laughs> มาเด้อเบิ่งเห็นกับตา
จอย
แม่นเบิ่งแต่ละคน
มันมีแต่จอยๆนั่น
โอ้ยนี่อีมันกลับบ้านมันได้ซ้ำนี้แล้ว
มี มีเฮ็ดจอยเฮ็ดอ้วนนำบ่
ฮะ
เออปีก้อนปีก้อนบอกกับอีกผู้หนึ่งอยู่
ค่ะ
อืม
ให้เดียวกันมาอยู่ทางนี้
ป่านนี้เดินแล้วบ่
ยัง
อันอันอัน
แม่จะไปทางใด
บ่
เป็นหยัง
ไม่ต้องไปเดินเลยมันคนเดินคนเดินหลาย
พี่เต๋อกันวันนี้
อ่า
เดินทางพี่ดีกว่าเพราะว่าทางนี้มันชูมือแล้ว
พี่ พี่เต๋อกันวันนี้
อ๋อย่างซุมือแล้ว
ยังสู้มือแล้ว
อ่าเฮ้ย
วันนี้เขาได้เห็ดเห็ดขม เกือบเต็มตาตาเขาใหญ่อะนี่ มีแต่ดอกสวยๆเลยบนไปเบิ่งทางบนไปเบิ่งกับชบา
กันนางพาน
<laughs> ดูชบาอู้ชบาได้มีแต่ดอกสวยๆเลย เบอร์มีแต่ดอกงามเลยวะว้าแต่บาหมานี่ดีวะไปไปเฮานี่เราจะออกจากป่าแล้วค่ะ เพราะว่าเฮาเมื่อยแล้วเฮาจะกลับบ้านแล้วเฮาจะไปขายของ ไปเฮาเต็มตานะคะกลับบ้าน กลับบ้านแล้วแล้วก็ได้เก็บเต็มตา